มาลงมาได้แล้ว
สวัสดีค่ะ ถือโอ้ย เฮ้ยอุ้ยเลอะฝนตก อากาศดี รับเลิกฝนตกวันนี้นะคะตอนนี้ออฟอยู่ที่สายไหม นะคะวันนี้ออฟมารับสมาชิกใหม่สำหรับแคมปิ้งของเรา
อืม
นะคะก็ ไปดูกันเลยว่าสมาชิกใหม่ของออฟ เป็นอะไรนะคะที่จะเอาไปใช้ในแคมปิ้งได้
ระวังรถ แน่น
นี่ไงล่ะสมาชิกใหม่ของออฟนะคะก็คือรถตู้น้อยๆของเรานะคะคือเรามองหารถตู้เล็กนะคะเพื่อที่จะเอาไปทำ
<laughs>
campervan นะคะเปลี่ยนบ้างเนาะกางเต็นท์บ้างนอนในรถบ้างนะคะเผื่อวันไหนฝนตกหนักๆเนาะ อ่ะมาดูสำหรับรถตู้คันนี้
เนี่ยดูหน้าตาก่อน
นะคะ เป็น Toyota Lite ใช่ไหม
อืมละเอียด
อ่า Toyota Lite นะคะปี
อืม ปีเก้าสาม
ปีเก้าสามรุ่นปู่แล้วมั้งปู่ตู้
<laughs> ลองนับอายุนี้เท่าไหร่อืม
นะคะ ก็ ถามว่าเราโชคดีไหม ถือว่าโชคดีนะคะที่ คือเรามองหามาระยะหนึ่งและไม่นานหรอก
สองวัน <laughs>
เฮ้ยไม่ใช่ เรามองหามาระยะหนึ่ง
อ่า
ประมาณสองอาทิตย์อ่ะ
อืม
ก็คือเรา ชั่งใจระหว่างรถตู้เล็กกับรถตู้ใหญ่ว่าเราจะเอาอะไรแต่ทีนี้พี่ต้าเขาบอกว่าคืออยากให้ออฟได้ขับด้วยก็ต้องใช้เป็นรถตู้เล็กแล้วทีเนี้ยมันมีอย่างหนึ่งที่ เราต้องหาก็คือเกียร์ออโต้เพราะว่าออฟ
อืม
ขับเกียร์ธรรมดาไม่เก่งนะคะก็ได้คันนี้มาเลยนะคะสภาพ ยังเป็นรุ่นเดิมๆนะคะ
อืม
อ่าสีเจ้าของเดิมอ่ะเขาทำมาบ้างนิดหน่อยไม่ได้ทำทั้งคันนะ
อืม
แต่ว่ายังไงออฟก็จะต้องเปลี่ยนสีอยู่แล้วแต่ยังไม่บอกว่าเป็นสีอะไรนะคะสิ่งที่เราชอบก็คือมาสะดุดก็คือตรง ล้อแม็ก เป็นแม็กกล้วยนะคะยางเท่าไหร่อะพี่อะ
สิบสี่ขอบสิบสี่นิ้ว
อ่าก็คือมันก็น่ารักกระทัดรัดแล้วก็เป็นล้อแม็กแท้
อืม
นะคะซึ่งเราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรเลยสำหรับล้อ
อืม
นะคะ
เข้ากับยุคเลย
อ่าทีนี้
นี่นี่อย่างที่สอง
อย่างที่สองที่เราจะต้องเปลี่ยนก็คือ
ไม่ให้เปลี่ยน อันเนี้ยที่ได้มาเนี่ยแจ๋วมาก
อ่าอันนี้ก็ของแท้รุ่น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 จริงของเขาเลยแต่ว่ามันมันแตกตรงนี้แต่ว่าพี่พี่โยที่เป็นเจ้าของรถคันเดิมเขา อ่านำเข้ามาอยู่นะคะจากญี่ปุ่นแต่ว่าตอนนี้มันติดโควิดเนาะก็เลยยัง
อืม จองไว้ละ
ยัง ยังไม่ได้ก็เลยจองไว้นะคะก็ก็คือยังยังเป็นรุ่นเดิมเนาะแล้วก็
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยดูด้านในนะคะ ประตูก็สไลด์ด้านข้างด้านเดียว ก็คืออย่างที่เห็นนะคะ ส่วนด้านหลัง อันนี้ป้ายทะเบียนดำ
เปิดดิ เปิดขึ้นมาหน่อย
นะคะ เราได้ป้ายทะเบียนดำที่ปัดน้ำฝนยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ
อืม
อ้าว
ล็อกหรือเปล่า โอ้ ไม่รู้เปิด
เปิดตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้เปิดยังไง เอาไว้ก่อนก็ได้ เราก็เปิดไม่เป็น
อ่าด้านข้างนี้ก็ยังสภาพ
อืม
นะคะ สภาพดีเหมือนเดิม หลังคานี่ไม่ได้ทำสีไม่ได้อะไรเลย ยังเป็นสภาพเดิมหมดนะคะ ยังเป็นสภาพเดิมหมด
ฟิล์มนี้ต้องไปเปลี่ยน
ใช่ สิ่งที่ออฟจะทำก็คือฟิล์มนี่แหละค่ะ
อืม อ่า
อ่ะ เรามาดูด้านในรถกัน
วันนี้ล่ะครับ ออฟฟี่จะขับกลับบ้าน
ถามว่า พี่เขาทำกุญแจเขาเรียกอะไร
รีโมท
อ่าทำเป็นแบบรีโมทให้ คือเราโชคดีมากที่แบบว่าได้รถที่เขาทำให้พร้อมมาหลายอย่าง
นี่เซนทรัลล็อก
คือเราไม่ต้องไปทำเองนะคะ นี่ไงเกียร์ออโต้ อย่างที่อ๋อบอกไปนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ มีจอนะคะ ฟังเพลง F A M F M เป็นรีโมท
อืม
พร้อมนะคะ มีกล้องนะคะ อ่าเขาเรียกอะไรอันนี้
คอนโซล
คอนโซลด้านหน้ายังสภาพดี
อืม
นะคะ เดี๋ยวเอาเปิดให้ดู พุ่งไปด้านหน้าทำไงเนี่ย
<laughs>
นี่เลย
นี่เราเข้ามาอยู่ในรถแล้ว
นะคะ ใช่
ขอบอกว่าแอร์ตอนนี้เป็นยังไง
หนาว <laughs> อันนี้ขนาดโลสุดนะ แอร์หนาวเลยนะคะ แอร์พี่เขาทำให้นะคะ ก็คือด้านหน้าด้านหลังพร้อมหมดนะคะ
เพิ่ง
เพลงฟังได้นะคะ ยู เอส บี ฟังได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ฟังได้ใช้รีโมทปรับนะคะอันแล้วก็อันนี้คือกล้อง กล้องติดหน้ารถมาพร้อมนะคะอันนี้คืออะไรพี่ตา
อืม อันนี้วัดอุณหภูมิ ความร้อนของหม้อน้ำแต่ว่านี่ต้องไปไล่เช็คอีกทีหนึ่งพี่แกบอก
อ่า ใช่ ก็คือ ความโชคดีที่ออฟว่าก็คือหนึ่งออฟไม่ต้องไปทำเกียร์ใหม่เป็นเกียร์ออโต้
อืม
เพราะว่าจริงๆ ถ้าเราได้รถตู้มามันจะเป็นเกียร์เกียร์ manual เกียร์เกียร์ธรรมดานะคะ
แล้วอันนี้ข้อดีก็คือเป็นเครื่องเบนซินเสียงจะ
ใช่ อันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะคะ
เสียงจะเงียบ
เสียงมันจะเงียบ แล้วก็ที่สำคัญค่าภาษีมันถูก
อืม เครื่องเจ็ดเค
<laughs> มันถูก
เจ็ดเคอืม
มันถูกนะคะนะคะ อันนี้พี่โยเขาก็ทำเพิ่มขึ้นมา เนาะ ก็มันเป็นที่เก็บเครื่องยนต์ใช่ไหม
อะไรอยู่ในนั้นก็ไม่รู้แหละ ยังไม่มีความรู้อืม
<laughs> นะคะ อันนี้เป็นพวงมาลัยเดิมๆพี่ต้าเขาอยากได้ เขาอยากได้ตัว
ไม่ถามเขาว่า เอ้ย มัน มันมาเป็นแบบลายไม้แบบโน้น หรือว่า
โอ้
มัน มันมียังไง แกบอก เออ พอดีมีเก็บไว้
เนี่ย พี่ตาเขาเขาว่ามันกว้างมันใหญ่เขาเขาอยากได้แบบเดิมนะคะ
อืม
พื้นนี้พี่โยทำมาเขาทำมาให้เรียบร้อย แต่ว่าออฟยังไม่รู้ว่าออฟจะต้องไป เพิ่มหรือว่าปรับปรุงยังไงอันนี้ส่วนเบาะมีทั้งเบาะที่พี่โยซื้อมาใหม่แล้วก็เบาะเดิมของ ของรถยนต์
ให้มาหมดเลย
นะคะแกก็ให้ให้ให้คืนหมดเลยนะคะสภาพด้านบน ก็มีขาดนิดหน่อยเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บนะคะอันนี้ตัวแอร์ด้านหลังเย็นเย็นมาก
โอ้ยรถเก่า อืม แกรื้อทำทั้งระบบมาแกว่างั้น
นะคะแล้วก็ ใช่ เนี่ยเนี่ย
อ่ะมาดู
กล่องอะไรพี่ต้า
อืม
กล่องอะไร
อ๋ออันนี้เป็น
ฮะ
เปิดไม่ได้ไอ้นี่ อ่ะถือดิ ไอ้นี่เขาเรียกว่า แคปซูลแก๊ส
โอ้ติดแก๊สด้วยเหรอก็ใช้น้ำมันนี่
สลับสองระบบ
อ๋อ
โอ้ยหนักจังเลย
คือ ไม่ต้องเราไม่ต้องไม่ต้องโอเครู้ว่าเป็นกล่องแก๊สละ ก็ก็คือรถคันนี้ใช้ทั้งน้ำมันแล้วก็แก๊ส
อืม
ใช่ไหมแต่ว่า ออฟรู้แล้วว่าสิ่งแรกที่ออฟจะทำคืออะไรสำหรับคันนี้ก็คือไปเอาไอ้ตัวนี้ออกก่อน
<laughs>
นะคะเพราะว่า ออฟออฟไม่ชอบขับรถที่ที่ใช้แก๊สเนาะออฟกลัว นะคะ
อืม
ถามว่ามันประหยัดไหมก็คงประหยัดแล้วเนาะแต่ว่าหนึ่งเราเราต้องการพื้นที่ด้วยนะคะแล้วก็สองคือมันมันใช้น้ำมันอยู่แล้วเนาะก็ไม่ต้องจะเป็นต้องใช้แก๊สก็คือออฟก็จะไปเอาอันนี้ออกนะคะก็ ก็ ยังโอเคอยู่นะ ทุกอย่าง
อืม อันไหนดีเราก็ยังไม่ต้องทำอะไร
นะคะ ก็เดี๋ยวค่อยๆปิดลง โอ้ นะคะก็ นี่ <laughs> โอเค ก็วันนี้ก็ได้เลิกดีฝนตกแต่เช้านะคะชุ่มฉ่ำนะคะเป็นอากาศที่สดชื่นสำหรับการรับสมาชิกใหม่ของออฟนะคะที่จะมาทำ campervan นะคะก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าหลังจากนี้เจ้ารถคันนี้
อืม
Toyota l a X คันนี้จะเปลี่ยนเป็นสีอะไรและจะทำข้างในอะไรกับเขาบ้างเดี๋ยวออฟจะอัปเดตให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ bye bye ค่ะให้ออฟขับเลยเหรอ โอ้ยจะถอยหลังถอยหน้าออกได้ไหมเนี่ย
ได้รถมันสั้น ลองดูนะครับจะรอดไม่รอด จะขับออกได้ไหม อยากขับก็ต้อง อยากขับก็หาที่ขับให้ได้แล้วอืม ปิดแอร์ก่อนดิ ดูนะครับจะรอดไม่รอด อืม สตาร์ทหรือยังรถอะ
อันนี้สตาร์ทหรือยัง
ยังจ้า โอ้ยตายแล้ว รถยังไม่ได้สตาร์ทนะครับจะไปแล้วครับ
โอ้จะรอดไหมไอ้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 เบรกมืออยู่ไหน
เออเบรกกับคันเร่งให้นี่ดีๆ
อันนี้อันนี้คืออะไร
อันอันริมมาคันเร่ง
อันนี้เบรก
เบรก
อ่ะเบรกมือ
เออ เบรกมือก็สีชมพูนั่นไง
ลงเลยใช่ไหม
ฮะ เออเออเฮ้ยอันนั้นถอยอยู่นะ
ก็ถอยหลังออกก่อนไง
ไม่ต้องหรอก พอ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 
พ้นไหมอ่ะ
พอนมา โอ้ยเหลือเยอะแยะ ไป ไปเลย